ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ คลิปนี้จะเป็นบันทึกการที่เราครั้งหนึ่งเคยตั้งใจจะลดน้ำหนักนะเอ่อโปรแกรมนี้เราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ข้ามมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยที่ อันเนี้ยจะเป็น part ที่ใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ วันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ไปไปดูกัน
ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เข้าไปคุยกับที่ฟิตเนสนะฮะ อันนี้ผมไปที่เบสฟิตเนสนะครับ อยู่ที่อ่อนนุช ก็คือจริงๆอะผมไม่ได้อยู่ใกล้อ่อนนุชนะ แต่ว่าสถานที่ทำงานผมมาอยู่ใกล้อ่อนนุช ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเข้าฟิตเนสที่นี่นั่นเอง ซึ่งเขาก็เอามาให้ดูนะว่าชาร์ตของเปอร์เซ็นต์ไขมันที่มีผลต่อรูปร่างเนี่ยเป็นประมาณไหนนะ ก็ถ้าแต่ก่อนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ fat ผมน่าจะเคยขึ้นไปถึงระดับ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ก็ทุกๆทีก็จะพยายามลดลงมาได้นะครับ ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยของรอบเนี้ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเริ่มลดได้นะฮะ ก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับไปอ้วน ก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยทุกทีนะครับ รอบเนี้ยเลยตั้งใจว่าจะพยายามให้มันต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็เลยเข้าไปฟิตเนสแล้วก็ปรึกษาเทรนเนอร์อย่างจริงจัง ก็วันที่เริ่มนะครับ fat จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ เขาก็บอกว่าเอาลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะทำได้ไหม ก่อนหน้านี้ผมมีโรคประจำตัวคือโรคหนังแข็งนะครับ ทำให้แบบผิวหนังค่อนข้างแข็ง ข้อต่อจะขยับลำบากนะครับ กำมือไม่สุดนะ ข้อเท้าหรือเท้าเนี่ยจะค่อนข้างบวม แล้วก็ เอ่อขยับค่อนข้างลำบาก แต่ว่าหลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ มาเนี่ยอาการมันเริ่มดีขึ้นนะฮะ หลังจากหาหมอมาค่อนข้างนาน ทำให้แบบข้อต่อตามข้อมือต่างๆในร่างกายรวมถึงที่ ขาแล้วก็อวัยวะต่างๆเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะ ก็กลับมาออกกำลังกายได้เป็นปกติ แต่ว่ายังไม่ได้ออกกำลังกายหนักมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการคุมอาหาร และโดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้ cardio ด้วยทำให้น้ำหนักอะมันก็เออขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับการกินแต่ละช่วงนั่นเองนะครับ รอบนี้ก็เลยตั้งใจมากๆว่าจะต้องลดน้ำหนักให้ได้จริงจัง แล้วก็แบบคงไว้ให้มันนานที่สุดนะฮะ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าโปรแกรมแบบออกกำลังกายลดน้ำหนักเนี่ย เราก็เลยไปตรวจ วี โอ ทู Max แล้วก็คลื่นหัวใจก่อนนะครับ ว่าเราอ่ะเอออยู่ในระดับที่ปกติสามารถออกกำลังกายหนักๆได้นั่นเองนะครับ อ่ะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ วันแรกที่เราไปเริ่ม train ก็คือวันที่ สิบ ธันวาเป็นวันแรกนะครับ ก็นี่คือร่างในวันนั้นนั่นเอง ก็คุยกับเทรนเนอร์ไว้ว่าเราต้องไปออกกำลังกายประมาณ สาม ครั้งต่อสัปดาห์กับเทรนเนอร์นะครับ แล้วก็อาจจะมีออกเพิ่มเอง ที่บ้านหรือฟิตเนสแถวบ้านนั่นเอง แล้วก็ต้องวิ่งนะครับด้วยความเร็วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเหนื่อยที่เราสามารถทำได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเดินชันนะครับประมาณ ห้าสิบ นาที ซึ่งการปรับความเร็วความชันของแต่ละคนก็ต้องขึ้นอยู่กับเทรนเนอร์นะครับ เพราะเขาเน้นให้มันมีความเข้มข้นค่อนข้างสูง อันเนี้ยให้ทำ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์นั่นเอง แล้วก็ยังมีการบ้านที่จะต้องกลับไปทำทุกวันก็คือมีวิดพื้นร้อยครั้ง สามารถแบ่งซอยย่อยเป็นเซตย่อยๆได้นะครับ แล้วก็มีเล่นกล้ามท้องร้อยครั้ง แบ่งเป็นเซตย่อยๆได้เช่นกันนะครับ อันนี้ทำทุกวันไม่มีวันพัก การที่จะลดไขมันเนี่ยมันไม่ใช่สำคัญแค่การออกกำลังกายกับการ cardio นะครับ การกินก็สำคัญ ช่วงแรกเนี่ยก็พยายามเอาไก่ซื้อมาต้มเองนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันแบบโหดร้ายกับชีวิตเหลือเกิน แบบเออมันกินยากกินลำบาก ก็คุยกับเทรนเนอร์นะครับ จริงๆแล้วเราอ่ะต้องกินโปรตีนอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมต่อวัน กินคาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณ สามร้อย กรัมต่อวัน แล้วก็กินไขมันอยู่ประมาณ สามสิบ กรัมต่อวันประมาณนี้ แล้วก็มีผักผลไม้บ้างนะฮะ แต่ว่า เพื่อการที่ใช้ชีวิตมันง่ายขึ้น ก็ใช้วิธีการเอาตาชั่งมาชั่งน้ำหนักของที่จะทานทานนั่นเอง เพราะว่าช่วงที่เราเข้าโปรแกรมเนี่ยมันเป็นช่วงธันวาเนาะ เป็นช่วงปลายปีก็แบบมีนัดเจอเพื่อนเยอะมาก แล้วก็กินสังสรรค์ปลายปีเยอะมาก ไปกินบุฟเฟ่บ่อยมากนะ ดังนั้นการพกตาชั่งไปก็ช่วยให้เราทำงานง่ายมากขึ้น มันอาจจะแบบไม่ได้คลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีการปรุงรสค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าก็ทำให้เราสามารถออกไปสังสรรค์กับเพื่อนได้ แล้วก็ยังเข้าโปรแกรมในการลดน้ำหนักได้อยู่เช่นกัน ก็ช่วงที่ลดน้ำหนักอะครับเข้าโปรแกรมก็อาจจะกินผลไม้น้อย กินผักน้อย ก็อาจจะกินพวกไฟเบอร์ หรือพวกโปรไบโอติกเพิ่มนะครับ เพื่อช่วยให้การขับถ่ายมันสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรื่องการขับถ่ายก็สำคัญนะ ใครทานยี่ห้อไหนก็แล้วแต่สะดวกละกัน อันนี้ไม่ได้มีแบบเขาเรียกอะไร ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ
ก็ที่สำคัญนะครับ นอกจากเอ่อออกกำลังกายดีนะครับ อย่างถูกวิธีเพื่อที่ไม่บาดเจ็บนะครับ cardio ถึงเพื่อ burn ไขมันต่างๆ เพื่อให้ calorie deficit ก็คือแคลอรี่มันติดลบนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้มันเอาไขมันไปใช้นะครับ การกินของดีกินโปรตีนให้มันเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ นอกจากนั้นนะเรายังจะต้องมีข้อที่สี่ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ เพื่อให้ร่างกายมันซ่อมแซม เพื่อแบบใครออกกำลังกายเยอะ cardio เยอะกินดีแต่แบบเออนอนน้อยร่างกายมันก็ไม่ซ่อมแซม อันเนี้ยมันก็มีผลต่อการที่เราจะ ลดน้ำหนักหรือเข้าโปรแกรมเพื่อให้ไขมันมันลดด้วยเช่นกันนะครับ
ประมาณ สามสิบ วันนะครับ เปอร์เซ็นต์ fat เหลือ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าการเข้าโปรแกรมในการลดน้ำหนักของเรายังไม่จบ เราก็ยังจะทำต่อนั่นเองนะครับ
อันนี้คือครบ สามสิบ วันนะฮะที่เข้าโปรเจกต์ลีนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสภาพตอนเช้า ก็อันนั้นก็คือสภาพตอนเช้านะครับ สมมุติว่าถ้าผ่านไประหว่างวันเนี่ย สมมุติถ้าเรานั่งมันก็จะรู้สึกว่ายังมีเอวมีห่วงยางอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าสมมุติถ้าเราตื่นมาตอนเช้าๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย รีนไปพอสมควร แบบว่าไขมันหายไปพอสมควร รู้สึกตัวเล็กลงผอมลงนั่นเองนะครับ สำหรับ สามสิบ วันแรกที่ผ่านไป
อันนี้ก็จะเป็นภาพบางส่วนนะครับที่วันที่เราไป train นะเขาจะแบ่งเป็นวัน train อก train หลัง train ไหล่ก็จะมีแขนด้วยมีเล่นท้องด้วยมีเล่นขาสลับบ้างนะครับก็รวมๆนะครับภายใน สามสิบ วันก็คือไม่ได้ train ทุกวันนะแต่ก็คือ สาม วันต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจาก train เสร็จเนี่ยก็จะต้องขึ้นไปวิ่งนั่นเองนะครับวันไหนไม่ได้วิ่งที่ยิมก็มาวิ่งที่บ้านอันนี้ก็คือสภาพตอนที่เราวิ่งวันแรกเลยคือมัน เหนื่อยแทบขาดใจแบบโอ้โหแบบทำไมมันเหนื่อยได้ขนาดนี้แบบไม่ไหวแล้วอะ ก็ออกกำลังกายเสร็จวิ่งเสร็จก็ต้องเอาคูลแพ็คมาประคบเลยนะฮะเพื่อคลายปวดนั่นเองนะครับแบบเหนื่อยมากจำได้วันแรกคือแบบทรมานสุดๆ
ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สามสิบ วัน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยยังไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ยังต้องเข้าโปรแกรมกันต่อนะครับ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ